ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาหลีชมใบไม้เปลี่ยนสีที่เกาะนามิ ปั่นจักรยาน rail bike สุดน่ารัก และปิดท้ายด้วยสวน Garden of Morning Calm เป็นสวนที่ถือว่าสวยที่สุดอีกแห่งในเกาหลีค่ะ
วันนี้นะคะเราตื่นแต่เช้าเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไป one day trip ค่ะ กันที่เกาะนามิ คือเราซื้อผ่านคลุกนะวันนี้
มีไปปั่น rail bike ด้วยที่คังชอน rail bike นะครับตกเย็นก็คือไปที่
อ๋อ
Garden of the Morning Calm ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่เคยไป
เนาะ นี่คือเขาก็มารอทัวร์กันนะคะ one day trip ก็คือมารอกันตอนเช้าเขานัดไว้เจ็ดโมงเช้า
ก็ที่ทางออกเอ่อฮงแด Exit สี่นะครับ
ตอนนี้รถมาแล้วค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางไปที่กังชอนเรียวไบค์ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วเจอกันที่กังชอนเรียวไบค์ค่ะ
ตอนนี้เราก็คือมาที่ปั่นจักรยานนะคะ
การปั่นจักรยานเรียวไบค์ถ้าใครเคยดู Running Man คงคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะ ที่เหล่าสมาชิกไปร่วมกันปั่น โดยจะปั่นกันบนทางรถไฟสายเก่าคังชอน เส้นทางปั่นของที่นี้จะได้ปั่นเข้าไปชมธรรมชาติ วิวป่าเขาและแม่น้ำ ซึ่งสามารถมาปั่นได้ทุกฤดูเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะลมแรง
หนาวว่า
หนาวมาก
อันนี้เพื่อนเรานะครับ เป็นสิงคโปร์ <laughs>
โอ้หนาวมากเลยค่ะ มีแคมปิ้งด้วยนะ
ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดคือการปั่นลอดอุโมงค์ที่ตกแต่งในธีมต่างๆค่ะ แถมมีเสียงเพลงให้ฟังปั่นจนเพลินไปเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โห
ดูจมูกสิ
<laughs>
หนาวมาก ตลบแรง
ทำอะไรครับ
เราก็จบด้วยการขายของค่ะ
ซื้อรูป
อุดหนุนเขาสักหน่อยเจ็ดพันว้า
<laughs> ใส่กระโปรงขี่เรลไบค์
ใส่กระโปรง thank you
โอเค
หลังจากที่เราปั่นกันมาเรียบร้อยตอนกลับเนี่ยเขาก็จะมีเป็นรถไฟอย่างเงี้ยมารับเลย ก็คือเราไม่ต้องปั่นอีกละ แล้วก็ขึ้นกันมาบนรถเรียบร้อยแล้ว ดีไหมฮะปั่นวันนี้
ก็ ไปนามิก็อาจจะหลับได้
หลับ
<laughs>
<laughs> ออกแรงแต่เช้าเลยเองสไตล์
เออออกแรงแต่เช้า
ตอนนี้เราก็คือมาถึงเกาะนามิแล้วค่ะกำลังขึ้นเรือนะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอคิวค่ะ
ขึ้นเรือ
คือเรือข้ามฟากไป นะ แล้วก็เห็นเมื่อกี้เขามีแบบ zipline ด้วย ไม่รู้ว่า zipline นี่อาจจะแบบว่าไม่ต้องนั่งเรือ
ใช่ จ่ายเงินจ่ายเงินเพิ่ม
ข้ามไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออทำไมไม่เล่นนะ
ด่าว่าตายอยู่แล้ว
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันค่ะ
ดินแดนในจินตนาการแห่งประเทศเกาหลี
กำลังขึ้นเรือแล้วก็มีแบบ เสียงภาษาไทยด้วยนะ
ทางเข้าอยู่บริเวณหน้าเรือ ไม่อนุญาตให้ท่านเข้าไปในบริเวณห้องผู้ควบคุม
เรือข้ามฟากจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึงประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ เรือจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า นาที ราคาไปกลับจะอยู่ที่คนละ แปดพัน วอนค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะนามิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใบไม้ก็ยังมีแบบสีแดงๆอยู่บ้าง เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในว่า มันร่วงไปมั่งยัง
สีเหลืองอะร่วงไปแล้ว
อ๋อ
เกาะนามิเป็นเกาะขนาดเล็กมีพื้นที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ตารางเมตรเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่กลางทะเลสาบชองเพียงในเมืองชุกชอน อยู่ห่างจากโซลประมาณ หกสิบ กิโลเมตร เกาะนามิสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะแต่ละฤดูก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยเฉพาะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยสุดๆไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงโซนไฮไลท์นะคะของเกาะนามิเนี่ยก็จะเป็นต้นทิวสน ถ้าเรามาหน้าใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีส้ม ถ้าเป็นหน้าหิมะเนี่ยก็คือหิมะหมดเลย แล้วก็เป็นต้นขาวๆ เอ้ยต้นแบบไม่มีใบ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือที่นี้เขาจะดังเรื่อง ไม่รู้จะทันกันหรือเปล่า Winter Love Song พี่เบยองจุนนี่
นานมากอ่ะ
นานมากสมัยก่อน
อ่านี่คือตัวอย่างของซีรีส์
ตัวอย่าง ใช่
ต้นกำเนิดที่ทำให้ ซีรีส์เกาหลีดังเอ่อ
เกาะนามิเออใช่ตอนนั้นพี่เบดังมาก แล้วก็เนี่ยเขาก็เลยมีรูปปั้นด้วยค่ะ
ที่ว่าใครมาก็ต้องไปกอดพี่เบยองจุน
เนี่ยมากี่ปีกี่ปีก็ยังมีคงอยู่ไว้ค่ะ วิธีการ
ทำต้องทำไงฮะ รักสองคนมันไม่ work
มันไม่ work ค่ะ เราต้องรักคนเดียว
ต้องรักสามเศร้า ต้องปีนขึ้นไปหน่อยอันเตี้ยไป
เตี้ยไปอะ
เออ ใช่ รักสามเศร้า
แหมเราต้องรักแบบนะ
เออ อันนี้คือจุดไฮไลท์ของเกาะนามินะครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
ไป
ตอนนี้ใบไม้เริ่มแบบ
โรยอะ
ร่วงๆหมดละ
อ่า
널 만나기 전 누군가를 위해 노래한 적 없어. 길어지는 대화 속 정신 못 차린 입이 웃고 있어. 모두 말해 내게 꿈깨래 분명 실망할 테니. 수빈 무의미해 네 매력은 또 변화구를 던져. Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽. I feel so free. Oh my sweet baby. 널 만나기 전 난 일만 했지. Workaholic lifestyle. 매일 지루했지.
อันนี้เราถึงที่ที่สามแล้วนะคะสำหรับทัวร์เนาะเราจะมาที่ The Garden of Morning Calm นะคะ ที่นี่เขาก็จะเป็นสวนจัดสวนต้นไม้ มีดอกไม้นะ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะกลางคืนเขาก็จะมีไฟติดแบบนี้แหละ ทั่วสวนเลย
แต่ว่าช่วงนี้เหมือนยังกำลังไล่ติดอยู่
เนาะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
สวน Garden of Morning Calm เป็นสวนพฤกษศาสตร์สี่ฤดูที่มีขนาดใหญ่ มีดอกไม้และพืชพันธุ์มากกว่า ห้าพัน สายพันธุ์ ภายในจัดสวนได้สวยงามบ่งบอกถึงความเป็นเกาหลีมากๆเลยค่ะ ทำให้สวนแห่งนี้ได้รับฉายาว่าสวนแห่งความสงบแห่งยามเช้า และยังเป็นสวนที่มีความเก่าแก่มากที่สุดของเกาหลีอีกด้วยนะ แถมยังเป็นที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นภายในสวนนะคะสวนเขามีแบบว่าเยอะมากจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะ อย่างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นต้นสนที่เปลี่ยนสีละอันนี้เป็นสีเหลืองแต่ถ้าอีกโซนนึงก็จะยังเขียวอยู่ แล้วเขาจะมีเป็นแบบโซนญี่ปุ่นโซนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครมาที่เนี้ยก็คือว่ามาถ่ายรูปแบบใช้เวลาเยอะนิดนึงเนาะ คือต้นไม้เขาจัดไว้สวยอยู่ละ
เรารู้สึกว่าแบบมันสวยกว่านามิ
อาจจะ
เพราะเหมือนมุมมันถูก set up แบบมาแล้ว
ใช่ แล้วก็จริงๆที่นี่เขาบอกว่าจุดเด่นก็คือว่าต้องเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม
แล้วติดไฟ
เขาจะมีติดไฟมี light up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น one day trip เนี่ยก็คือจะได้เที่ยวที่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่สาม
ที่สุดท้ายอืม
ก่อนจะกลับโซลใช่ นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ดูกันรอบๆกัน
สำหรับค่าเข้าช่วงหน้าหนาวคนละ เก้าพันห้าร้อย วอน เปิดทุกวันนะคะ ส่วนการเดินทางให้นั่งรถไฟ ไอ ที เอ็กซ์ มาลงสถานีชองพยองทางออกสองค่ะ แล้วต่อด้วยรถบัสหมายเลข สามสิบเอ็ดทับเจ็ด นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากเดินทางมาเที่ยวเอง แนะนำให้ซื้อ one day trip ค่ะ สะดวกแถมเที่ยวได้หลายที่ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย